สวัสดีค่ะ หัวข้อนี้นะคะยังอยู่ใน Advanced Course นะคะ เป็นเรื่องของการวางระบบบัญชี เราจะมากำหนดการบันทึกบัญชีอัตโนมัติให้ในระดับที่สองค่ะ นั่นก็คือให้มีการบันทึกบัญชีอัตโนมัติแตกต่างกันในแต่ละเล่มเอกสารนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เราต้องการให้ลงบัญชีอัตโนมัติเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ภาพที่เห็นด้านซ้ายมือที่เป็นสีส้ม นั่นก็คือ จากที่เราดูในวิดีโอนะคะ ส่วน Basic Course เนี่ย เมื่อเรามีการบันทึก Invoice ขายเชื่อสินค้า เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง โปรแกรมทำการลงบัญชีอัตโนมัติให้ดังที่เห็นนะคะ นั่นก็คือเดบิตลูกหนี้การค้า เครดิตขายเชื่อแล้วก็เครดิตภาษีขาย แต่ในภาพด้านด้านขวามือที่เป็นแถบสีฟ้านะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เราต้องการเพิ่มเติมค่ะ เราต้องการเพิ่มเติมว่าถ้ามีการบันทึก invoice ขายเชื่อเล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง เราต้องการให้โปรแกรมเนี่ยบันทึกบัญชีนะคะ ไม่ได้บันทึกบัญชีลูกหนี้การค้านะคะ แล้วก็ไม่ได้บันทึกบัญชีขายเชื่อเฉยๆ แต่เราต้องการให้เป็นตามที่เห็นค่ะ คือเดบิตลูกหนี้การค้าประเทศจีนนะคะ เครดิตขายเชื่อประเทศจีน แล้วก็เครดิตภาษีขายค่ะ ในที่นี้นั่นก็คือเราต้องการให้มีการบันทึกบัญชีนะคะ แยกย่อยออกไปจากเดิม แทนที่จะใช้บัญชีลูกหนี้การค้า แต่เราต้องการแยกบัญชีนะคะ ในผังบัญชีออกมาเลย ก็คือเป็นลูกหนี้การค้าประเทศจีน และในด้านการขายนะคะ นอกจากจะเป็นขายเชื่อแล้ว เราต้องการรู้ให้ละเอียดขึ้นไปนะคะว่าเป็นขายเชื่อประเทศจีนเท่าไหร่ ซึ่งการที่จะแยกบัญชีออกมาหรือเปล่านั้น ต้องขึ้นอยู่กับผู้วางระบบค่ะ ถามว่าถ้าเราไม่แยกบัญชีออกมาในผังบัญชี เราสามารถที่จะดูวิเคราะห์การขายลูกหนี้หรือเอ่อการขายของลูกค้าที่อยู่ในประเทศจีนได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้นะคะ เพราะในระบบของ Smartbiz Accounting เนี่ย เราสามารถดูยอดขายของลูกหนี้รายตัวได้อยู่แล้วค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาแยกไว้ในผังบัญชีนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกหนี้หรือมียอดขายที่เราต้องการดูเป็นพิเศษ ต้องการจะแยกในบัญชีแยกประเภท โดยเพิ่มในผังบัญชีออกมาด้วยเนี่ย เราจะมาใช้วิธีนี้ค่ะ นั่นก็คือเพิ่มบัญชีใหม่ในผังบัญชีด้วยนะคะ อย่างที่เรียนนะคะ สรุปอีกครั้งนึงก็คือว่า การที่เราจะแยกว่าจะบันทึกบัญชีย่อยลงไปในผังบัญชีหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการวางระบบบัญชีค่ะ ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่มีความเข้าใจในธุรกิจนั้นนะคะ หรือ Implementer เอง มีการวิเคราะห์ลักษณะการทำงาน Business Process ของลูกค้า ความต้องการของลูกค้า แล้วก็เข้าใจในเรื่องการบันทึกบัญชีนะคะ จึงจะมาวางระบบในเรื่องในหัวข้อนี้ค่ะ สำหรับหัวข้อนี้นะคะ จะเห็นว่าหน้าที่ต่างๆที่เราที่โปรแกรมจะใช้นะคะ เมื่อมีการขายเชื่อสินค้า ก็มี สาม หน้าที่นะคะ ดังที่ได้พูดไปแล้วในหัวข้อการลงบัญชีอัตโนมัติระดับบริษัทนะคะ หน้าที่แรกก็คือหน้าที่ลูกหนี้การค้าค่ะ ส่วนหน้าที่ที่สองก็คือหน้าที่ขายเชื่อ และหน้าที่ที่สามก็คือหน้าที่ภาษีขายนะคะ ค่ะ การที่เราจะมาทำนะคะ การบันทึกบัญชีในระดับเล่มเอกสาร สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ ก่อนที่เราจะไปบันทึกการขายเชื่อเหมือนที่เราเคยบันทึกมาแล้ว ก็มี สาม ขั้นตอนนะคะ ขั้นที่หนึ่งก็คือ หากมีบัญชีที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ ในที่นี้ก็คือบัญชีขายเชื่อประเทศจีน แล้วก็ลูกหนี้การค้าประเทศจีนนะคะ เราก็จะต้องเพิ่มบัญชีให้เสร็จก่อน ขั้นที่สองจะไปกำหนดรูปแบบการลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ โดยเป็นการสร้างสภาวะการลงบัญชี กรณีที่เราขายเชื่อไปประเทศจีน แล้วที่สำคัญต้องจับคู่หน้าที่บัญชีนะคะ ที่ใช้ในการขายเชื่อสินค้า ซึ่งมีถามสามหน้าที่นะคะ จับคู่กับบัญชีที่เราต้องการค่ะ ส่วนขั้นตอนที่สาม เราก็จะไปเพิ่มเล่มของเอเอกสารขายเชื่อนะคะ ซึ่งในที่นี้คือขายเชื่อสินค้า เราจะเพิ่มมาอีกหนึ่งเล่มค่ะ จากเดิมที่มีเล่ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นการขายเชื่ออาจจะเป็นขายเชื่อในประเทศทั้งหมดนะคะ เราจะเพิ่มเล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ขึ้นมา เพื่อใช้ในการขายเชื่อนะคะ ขายเชื่อของประเทศจีนค่ะ แล้วที่สำคัญต้องบอกว่าเอกสารขายเชื่อเล่มที่เราเพิ่มมานี้จะใช้สภาวะการอะไร ซึ่งก็คือสภาวะการที่เราทำในขั้นตอนที่สองนะคะ จากนั้นก็ต้องระบุด้วยว่าสมุดขายเชื่อเล่มนี้จะให้มีการบันทึกบัญชีอัตโนมัติไว้ที่สมุดรายวันขายเชื่อเล่มไหนค่ะ เราไปดูขั้นตอนการทำงานเลยนะคะ กลับไปที่โปรแกรมค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือการเพิ่มผังบัญชีนะคะ เราก็เข้ามาที่ระบบบัญชีแยกประเภท เข้าที่ฐานข้อมูล แล้วก็ที่เพิ่มและแก้ไขผังบัญชีค่ะ เราจะไปเพิ่มบัญชีขายเชื่อประเทศจีน แล้วก็บัญชีลูกหนี้การค้าประเทศจีนนะคะ ลูกหนี้การค้าจะอยู่ในหมวดสินทรัพย์นะคะ ลองดูนะคะ มีบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม ลูกหนี้การค้าอยู่แล้ว แต่เราจะเพิ่มอีกบัญชีหนึ่งนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้า นะคะ ลูกหนี้การค้าจีน ประเทศจีนนะคะ ส่วนบัญชีที่สองคือบัญชีขายเชื่อ ซึ่งอยู่ในหมวดสี่ เรามีบัญชีขายเชื่อ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง เรายังใช้อยู่นะคะ เราจะเพิ่ม สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ขายเชื่อประเทศจีนค่ะ วิธีการเพิ่มบัญชีนะคะ ก็กดปุ่มเพิ่มนะคะ หรือกดปุ่ม เอฟ สาม ที่คีย์บอร์ด บัญชีแรกที่เราจะเพิ่มคือ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้า ค่ะ ลูกหนี้การค้านะคะ ลงมาที่บรรทัดที่บอกว่าอยู่ในหมวดบัญชีใดนะคะ ใส่จุดนะคะ โปรแกรมจะแสดงข้อความนะคะ ทางขวามือ หมวด ถ้าเป็นสินทรัพย์นะคะ ก็คือตัว A แต่ถ้าเป็น รายได้นะคะ ก็จะเป็นตัว R ในที่นี้ลูกหนี้การค้าเป็นหมวด สินทรัพย์นะคะ ใส่ตัว A ค่ะ ชนิดของบัญชีนะคะ ถ้าเป็นบัญชีย่อยก็คือบัญชีที่เรามีการมาบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว G หมายถึงว่าเอาไว้ใช้ในการแสดงรายงานที่เป็นยอดรวมนะคะ หรือเรียกว่ากลุ่มบัญชี ตอนนี้เราบันทึกบัญชีลูกนั้นลูกหนี้การค้านะคะ เสร็จแล้ว เอฟ สิบ เราจะเพิ่มบัญชีต่อไปนะคะ คือบัญชีขายเชื่อประเทศจีนนะคะ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ หมวดบัญชีใดก็เป็นตัว R คือหมวดรายได้นะคะ ชนิดของบัญชีก็เป็นบัญชีย่อย เพิ่มบัญชีนี้เสร็จแล้ว เอฟ สิบ นะคะ ตอนนี้เราเพิ่มบัญชีเสร็จแล้ว สอง บัญชี ออกจากหน้าจอนี้นะคะ Escape ค่ะ กลับมาที่ผังบัญชีนะคะ จะเห็นว่าจะมีบัญชี สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็บัญชี ลูกหนี้การค้าประเทศจีน หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้า แล้วนะคะ เป็นอันเสร็จขั้นตอนที่หนึ่งของการเพิ่มบัญชีนะคะ Escape ออกค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการสร้างสภาวะการการลงบัญชี ก็คือการนะคะ ทำตรงนี้ค่ะ เมนูกำหนดหน้าที่ของบัญชีแยกตามสภาวะการนะคะ เข้าไปเลยนะคะ เข้าไปแล้วจะเห็นว่ามีสภาวะการอยู่แล้วนะคะ เราจะเพิ่มสภาวะการใหม่นะคะ เรากดปุ่มเพิ่มค่ะ เป็นสภาวะการที่สี่นะคะ ก็คือขายเชื่อ นะคะ ประเทศจีนนะคะ เราควรตั้งชื่อสภาวะการให้สอดคล้องกับงานนะ งานที่จะทำนะคะ จะได้จำได้ว่าเอาไว้ใช้วัตถุประสงค์อะไร แล้วก็หาหน้าที่บัญชีสามหน้าที่นะคะ หน้าที่แรกคือหน้าที่ลูกหนี้การค้า นะคะ จับคู่กับบัญชีลูกหนี้การค้าประเทศจีน หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้า นะคะ เป็นบัญชีที่เราเพิ่มไปแล้วในขั้นตอนที่หนึ่ง หน้าที่ถัดไปคือหน้าที่ของการขายเชื่อนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ หน้าที่ขายเชื่อเราจับคู่กับบัญชี ขายเชื่อประเทศจีนนะคะ รหัส สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ แล้วหน้าที่ภาษีขายนะคะ เราผูกเอาไว้ก่อนนะคะ ภาษีขายเราจำรหัสไม่ได้เราก็มาคีย์ตรงชื่อบัญชีนะคะ เป็นภาษีขาย โปรแกรมก็จะดึงรหัสบัญชีของภาษีขายมาให้ ตอนนี้เราจับคู่หน้าที่ที่ต้องใช้งานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เอฟ สิบ Save เพื่อเก็บสภาวะการนี้ ถ้าไม่บันทึกต่อแล้วก็ Escape นะคะ กลับมาที่รายชื่อสภาวะการลงบัญชี ตอนนี้เราทำขั้นตอนที่สองเสร็จแล้วนะคะ นั่นก็คือการสร้างสภาวะการลงบัญชีอัตโนมัติ โดยเพิ่มสภาวะการใหม่ขึ้นมาชื่อสภาวะการขายเชื่อประเทศจีนค่ะ เรา Escape ออกนะคะ ขั้นตอนที่สามก็คือการเพิ่มเล่มเอกสารขายเชื่อเล่มที่สองนะคะ การเพิ่มเล่มเอกสารขาย เราจะต้องเข้าไปที่ระบบขายค่ะ หัวข้อฐานข้อมูล เมนูนะคะ ชื่อเพิ่มและแก้ไขเล่มเอกสารและการเชื่อมโยงในระบบขายค่ะ เมนูที่มีตัว A ข้างหน้า แสดงว่าต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านบัญชีนะคะ ถึงจะเข้ามาทำงานเมนูนี้ได้อย่างถูกต้องนะคะ เราเข้าไปทำงานได้เลยค่ะ ดับเบิลคลิกค่ะ เข้ามาแล้วโปรแกรมจะขึ้นมาให้เลือกประเภทเอกสาร ถ้าท่านใดจำได้นะคะว่า อินวอยซ์ขายเชื่อสินค้ามีรหัสเอกสารว่า เอส ไอ ก็คีย์ไปได้เลย แต่ถ้าจำไม่ได้ใส่จุดและ Enter นะคะ โปรแกรมจะขึ้นชนิดเอกสารในระบบขายมาให้เลือกนะคะ ชนิดของเอกสารในระบบขายที่เราจะใช้งานก็คืออันนี้ค่ะ เอส ไอ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ขายหรือขายเชื่อสินค้านะคะ เราเลือกรายการนี้แล้วก็กดปุ่ม Enter นะคะ หรือกดปุ่มเลือกด้านบนนะคะ โปรแกรมก็จะดึงชื่อเอกสารมาให้ดูความถูกต้องนะคะ ถ้าแน่ใจแล้วก็โอเคค่ะ เข้ามาแล้วจะเป็นเล่มของเอกสารขายเชื่อสินค้านะคะ ซึ่งจะมีอยู่เล่มเดียวนะคะ คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เล่มที่เราใช้ในการบันทึกรายการมาในหัวข้อของ Basic Course ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้เราจะเพิ่มเล่มใหม่ เราก็กดปุ่มเพิ่มนะคะ เล่มต่อไปเป็นเล่มที่สองนะคะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ชื่อเล่มขายเชื่อ ขายเชื่อประเทศจีนค่ะ รูปแบบการ running เราว่างไว้นะคะ ลงมาที่สมุดรายวันค่ะ ใส่จุด enter เราจะเลือกสมุดรายวันเล่มไหนนะคะ เราก็เลื่อนมาตรงรายการนั้น แล้วก็กดปุ่มเลือกหรือกดปุ่ม enter นะคะ การขายเชื่อก็จะไปบันทึกบัญชีที่สมุดรายวันขายเชื่อนะคะ แล้วลงมาที่บรรทัดสภาวะการการลงบัญชีที่ใช้งานค่ะ เราก็ใส่จุด enter นะคะ โปรแกรมก็จะแสดงรายชื่อสภาวะการนะคะ สภาวะการทั้งหมดมีสี่รายการ แต่เราเลือกใช้สภาวะการศูนย์สี่นะคะ ซึ่งเราเพิ่มขึ้นมาในขั้นตอนที่สองนะคะ คือสภาวะการขายเชื่อประเทศจีนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ในการเพิ่มเล่ม invoice ขายเชื่อเล่มที่สอง สำหรับหน้าที่สองนะคะ เป็นเรื่องของการจับคู่โรงงาน เราไปดูหน้าที่สามค่ะ โปรแกรมจะผูกแบบฟอร์มพิมพ์นะคะ ขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเหมือนเล่มที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราจะใช้เหมือนกันเราก็ไม่ต้องแก้ไขอะไร แต่ถ้าจะเปลี่ยนแบบฟอร์มนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ในที่นี้ขอใช้เหมือนกันนะคะ ก็คือใช้ฟอร์มตามที่โปรแกรมเตรียมให้นะคะ กลับไปตรวจดูที่หน้าที่หนึ่งว่าเรียบร้อยหรือยังนะคะ เราบันทึกรายละเอียดครบแล้วกดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมถามว่ายังไม่ใส่โรงงานต้องการบันทึกหรือไม่นะคะ yes นะคะในเรื่องของรายละเอียดโรงงานนี้ไว้ใช้ในเรื่องของระบบ เอ็ม อาร์ พี นะคะ เรา escape ออกจากการบันทึกรายละเอียดของเล่มนะคะ กลับมาที่รายการเล่มเอกสารขายเชื่อสินค้า ตอนนี้จะมีสองเล่มแล้วค่ะ เราเพิ่มเสร็จแล้วแล้วก็ escape นะคะ เพื่อออกกลับมาที่การเลือกประเภทเอกสาร แล้วก็กด cancel อีกครั้งนึงค่ะ ตอนนี้เราทำสามขั้นตอนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบันทึกรายการขายกันนะคะ การบันทึกรายการขาย เข้าที่ Workflow นะคะ เข้าที่ Invoice สินค้า เข้าที่ หนึ่งจุดสอง ขายเชื่อ เมื่อเข้ามาแล้ว โปรแกรมจะขึ้นเล่มหนึ่งให้ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้งานเล่มหนึ่งค่ะ เราใช้งานที่เล่มสองค่ะ เห็นไหมคะ จะมีเล่มขายเชื่อประเทศจีนขึ้นมาให้เลือก เราก็เลือกเล่มที่สองนะนะคะ เมื่อเลือกเล่มแล้วเราก็กดโอเคค่ะ จากนั้นเราก็กดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อเอ่อเพื่อเพิ่ม invoice นะคะ เราจะคีย์ invoice นะคะ ไปที่เล่มที่สองนะคะ เป็นรายการวันที่หนึ่งกุมภาค่ะ เราจะขายให้กับลูกค้านะคะ ชื่อ เค ซี จี นะคะ แต่ เค ซี จี Group รายนี้เนี่ยเป็นสาขาประเทศจีน ซึ่งไม่มีในนี้นะคะ เราจะเพิ่ม เค ซี จี Group รายที่สี่ รหัส สี่สี่ นะคะ จะมีคำว่าสาขาประเทศจีนต่อท้ายนะคะ เราลบคำว่าบริษัทจำกัดออกเพื่อจะได้ช่วยในการค้นหานะคะ ที่อยู่นะคะโจทย์ไม่ได้บอกมาขอเขียนสั้นๆว่าประเทศจีนนะคะ ไปหน้าที่สองนะคะ เลขผู้เสียภาษีค่ะ ในโจทย์ให้มาคือ สี่ หนึ่ง ศูนย์ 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 นะคะ ศูนย์ ห้า ตัว แล้วก็ไปหน้าสามนะคะ ลงมาตรงนี้ค่ะ สาขาสำนักงานใหญ่หรือไม่นะคะ อันนี้เป็นสาขาประเทศจีนนะคะ รหัสสาขาก็คือเอ่อเป็น ศูนย์ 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 สอง นะคะ ชื่อสาขาคือประเทศสาขาประเทศจีนค่ะ ตอนนี้เราเพิ่มรายละเอียดของลูกค้านะคะ เค ซี จี Group ที่เป็นสาขาประเทศจีนเสร็จแล้ว เรา เอฟ สิบ บันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงชื่อลูกค้าที่เราเพิ่มใหม่นะคะ แล้วก็ Enter เลือก เขาจะถามเรื่องว่าใช้รหัสสาขาในรายงานภาษีด้วยหรือไม่นะคะ กดปุ่ม Yes ค่ะ แล้วก็ลงมาที่สินค้าเลยนะคะ รายการวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยยังเป็นการขายสินค้า แต่เป็นการขายตัวสินค้า power สินค้า power supply นะคะ power supply ยังไม่มีในนี้นะคะ เราจะเพิ่มสินค้าใหม่นะคะ ก็กดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องออกจากเมนู Invoice ขายนี่นะคะ สินค้าตัวที่สามนะคะ เอ่อ โทษค่ะ สินค้าตัวที่ห้า ตัวที่หกนะคะ จี หก Power Supply ราคาทุนนะคะ สามพันห้าร้อย อยู่ในกลุ่มอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ไปหน้าที่สองค่ะ หน่วยนับเป็นเครื่องนะคะ ใส่จุดหรือตัวอะไรก็ได้นะคะ และ Enter โปรแกรมจะขึ้นหน่วยนับมาให้เลือก ราคาขายมาตรฐานก็คือ สี่พัน บาท ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ เอฟ สิบ บันทึก เรายังไม่ได้ระบุผู้จำหน่าย บี โอ ไอ หรือ Non บี โอ ไอ นะคะ เรา เรายังไม่ใช้งานแล้วก็ยังไม่ระบุนะคะ กด Yes ค่ะ ตอนนี้ก็โปรแกรมก็จะเพิ่มสินค้านะคะ Power Supply นะคะ Power Supply มาแล้ว แล้วก็ Enter เลือกค่ะ จำนวนที่ขายนะคะ คือหนึ่งเครื่อง แต่เนื่องจากเรายังไม่ได้รับสินค้าเข้านะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เราจะยังขายไม่ได้ในตอนนี้ เดี๋ยวจะขอเปลี่ยนเป็นสินค้าตัวอื่นก่อนนะคะ เพื่อให้เห็นการลงบัญชีอัตโนมัติ สมมติว่าขายตัว สมาร์ทโฟนนะคะ ค่ะ และ เอฟ สิบ Save เพื่อที่จะให้เห็นการบันทึกบัญชีอัตโนมัติก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แทนที่จะบันทึกบัญชีเป็นลูกหนี้การค้าเฉยๆ ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นบัญชีลูกหนี้การค้าประเทศจีนนะคะ แล้วก็ขายเชื่อประเทศจีน แล้วก็ภาษีขายค่ะ เรายังไม่พิมพ์นะคะ no ค่ะ สำหรับเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราต้องไปคีย์ซื้อเข้านะคะ หรือรับเข้าสินค้า power supply ก่อนนะคะ หากต้องการกลับไปแก้ไขนะคะ สินค้าแล้วก็ เอฟ สอง แล้วก็ไปแก้ไขสินค้านะคะ เปลี่ยนเป็นสินค้าที่ถูกต้องนะคะ ค่ะ แต่สำหรับหัวข้อนี้จะต้องการให้เห็นเรื่องการบันทึกบัญชีอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของขั้นตอนการบันทึกบัญชีอัตโนมัตินะคะ ในระดับเล่มเอกสารก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กลับไปดูขั้นตอนกันอีกทีนะคะ ทบทวนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือต้องไปเพิ่มนะคะ เพิ่มบัญชีใหม่ที่เราต้องการมีสองบัญชี เข้าที่เมนูเพิ่มแก้ไขผังบัญชี ขั้นตอนที่สองต้องไปกำหนดหน้าที่การบันทึกบัญชีอัตโนมัตินะคะ เข้าที่เมนูกำหนดหน้าที่ของบัญชีแยกตามสภาวการณ์ โดยเราเพิ่มสภาวการณ์ขึ้นมาใหม่คือสภาวการณ์ศูนย์สี่นะคะ ขายเชื่อประเทศจีน และต้องจับคู่หน้าที่บัญชีที่ใช้ในการขายเชื่อสินค้านะคะ ซึ่งมีสามหน้าที่ต้องจับคู่ให้ครบนะคะ ขั้นที่สาม เราต้องไปเพิ่มเล่มเอกสารนะคะ เล่มที่เราจะเพิ่มคือเล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ชื่อเล่มว่าขายเชื่อประเทศจีนนะคะ และต้องบอกว่าเล่มนี้จะไปลงบัญชีที่สมุดรายวันเล่มไหน ซึ่งเราลงบัญชีที่สมุดรายวันขายเชื่อค่ะ แล้วต้องการใช้สภาวการลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ สภาวการอะไร เราก็จะใช้สภาวการศูนย์สี่ขายเชื่อประเทศจีนนะคะ ส่วนที่หน้าที่สามเป็นการ จับระบุแบบฟอร์มพิมพ์นะคะ ว่า invoice ขายเชื่อเล่มนี้จะใช้แบบฟอร์มพิมพ์อะไร ซึ่งโปรแกรมจะขึ้นนะคะ แบบฟอร์มพิมพ์ให้ default เหมือนเล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นอันว่าขั้นตอนในการที่เราจะให้บันทึกบัญชีอัตโนมัติตามเล่มเอกสารเป็นอันเสร็จนะคะ หลังจากนั้นก็คือการไปบันทึกการขายตามปกติ แต่เราต้องเลือกเข้าเล่มที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งในที่นี้เราเข้าทำงานที่เล่ม ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ ถ้าเราเลือกถูกต้องโปรแกรมก็จะบันทึกบัญชีให้นะคะ ตามที่เราต้องการ นั่นก็คือจะเป็นตามรายการดันแถบสีฟ้าค่ะ สำหรับหัวข้อนี้เป็นอันเสร็จเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ